สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปีใหม่ทั้งทีหลายๆคนก็คงตั้งเป้าว่าอยากจะสร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเองนะครับ วันนี้ผมมี 3 รูปแบบการฝึกวิ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นสามารถเพิ่มความเร็วสร้างสถิติของตัวเองได้ จะเป็นยังไงคอยติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนครับว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะสามารถวิ่งเร็วขึ้นได้นะครับเพื่อนๆ มันมีปัจจัยอยู่ 3 เรื่องนะครับ นั่นก็คือข้อแรกคือเราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อปอดและหัวใจของเราให้มันสูบฉีดเลือดให้มันเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความทนทานในการใช้งานปอดแล้วก็หัวใจของเราด้วย 2 ก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดต่างๆ โดยเฉพาะขานะ core body พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สุดท้ายก็คือการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อต่างๆของเรานะครับ มีอยู่ 3 เรื่องที่สำคัญ แต่วันนี้เราจะพูดแค่เรื่องเดียวก่อน เอาเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรง ความอึดและความทนทานของปอดและหัวใจของเรานะครับ โดยจะมีวิธีการฝึกวิ่งอยู่ 3 รูปแบบนะฮะที่จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นสามารถสร้างสถิติของตัวเองได้ดีขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้นแน่นอนนะครับ โดยเราจะใช้เวลาแค่ประมาณสัก 30 นาที อย่างน้อยประมาณ 30 นาทีต่อสัปดาห์นะก็น่าจะเพียงพอแล้ว ทีนี้เราต้องมาเริ่มต้นดูที่สถิติของตัวเองก่อนนะครับ อย่างของผมเนี่ยเอายกตัวอย่างของผมเลยก็แล้วกันนะครับ สถิติที่ตอนนี้ทำได้นะครับ10 กิโลเมตรก็อยู่ที่ประมาณสัก 1 ชั่วโมงหรือว่า 60 นาที ก็เฉลี่ยแล้วผมก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ pace 6 เราอาจจะตั้งเป้านะ ปีนี้ก็ลองตั้งเป้าดูว่า เราจะลดให้มันเหลือสัก 50 นาที ซึ่งก็จะเท่ากับประมาณ pace 5เนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มีวิธีการฝึกอยู่ 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือการฝึก interval 1 นาทีนะครับ โดยที่วิธีการนี้เนี่ยก็เริ่มต้นจากการวิ่ง easy run ธรรมดาง่ายๆ จ็อกกิ้งเบาๆครับเพื่อนๆ เหมือนการ warm up สักประมาณ 10 นาทีนะครับ วิ่งจ็อกกิ้งเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนนะครับ แล้วก็ให้กล้ามเนื้อมันเริ่มตื่นตัวสักประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นก็เริ่มเข้า interval training ในรูปแบบนี้เลยนะครับ วิ่งเร็ว 1 นาที โดยที่ pace ในการวิ่งเร็ว 1 นาทีเนี่ยผมก็เอา pace ที่ตั้งเป้าไว้เลยครับ เราจะวิ่งให้ได้ 50 นาทีใช่ไหมเพราะนั้นมันอยู่ที่ pace 5 เราก็จะเอาวิ่งเนี่ยวิ่งเร็ว 1 นาทีที่ pace 5 ไปเลยครับ ก็วิ่งไปเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นพอครบ 1 นาทีปุ๊บ ก็ให้เดินนะครับ ให้พักด้วยการเดินหรือว่า easy run jogging วิ่งเบาๆ เบามากๆนะครับ สักประมาณ 2 นาที แล้วก็ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ 4 รอบจนถึง 10 รอบก็ได้ขึ้นอยู่กับแรงของเพื่อนๆนะว่ามีมากน้อยแค่ไหน และหลังจากนั้นเราก็cool down ด้วยการวิ่ง easy run สัก 10 นาทีนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าเราซ้อมแบบนี้นะครับ วิ่ง easy แล้วก็ทำ interval 4 รอบนะครับ แล้วก็จบด้วย cool down ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับรูปแบบที่2นะครับนั่นคือการวิ่ง interval แบบ 400 เมตรนะครับ โดยวิธีการนี้เนี่ยแนะนำเพื่อนๆว่าให้ลองหาสนามระยะ 400 เมตร เช่นพวกสนามในสนามลู่ ในสนามกีฬาทั้งหลายนั่นแหละครับ พวกนั้นเนี่ยจะเป็นระยะ 400 เมตรพอดีที่เขานักกีฬาเขาใช้แข่งกัน แล้วก็ควรทำ negative split หรือลดระยะเวลาต่อรอบลงทุกๆรอบนะครับ ลงสักประมาณ 10 วินาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะต้องทำยังไง เราจะเริ่มต้นการฝึกรูปแบบนี้ด้วยการ warm up ก่อนเช่นเดิมครับ warm up สักประมาณ 800 เมตร วิ่ง 2 รอบสนาม แล้วก็เริ่ม interval รอบแรกนะครับ วิ่ง 400 เมตร ด้วยความเร็ว pace 6 ก่อนละกัน pace ที่ผมวิ่งอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ ก็วิ่ง pace 6 นี่แหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็พักฟื้นตัวด้วยการวิ่ง 400 เมตร แบบ easy เบาๆนะฮะ แล้วก็เริ่มรอบที่ 2 ลดเวลาลงนะครับ ที่บอกว่า negative speed คือลดเวลาลงจาก pace 6 ให้เหลือ pace สัก 5.5 ลงไป 10 วินาทีนะครับ 5.5 วิ่งจบ 400 เมตรแล้วก็พัก ขึ้นรอบที่ 3 ลดเวลาลงไปอีกจาก 5.5 เหลือ 5.4 ครับ แล้วก็รอบที่ 4 ก็ให้เหลือสัก 5.3 เรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงรอบที่ 6 ก็จะวิ่งที่ pace 5.1 นาทีต่อกิโลเมตรใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ แล้วหลังจากนั้นก็จบด้วยการ cool down นะวิ่งจ็อกกิ้งรอบๆสนามอีก 800 เมตรนะครับ แล้วก็ยืดเหยียดไปให้กล้ามเนื้อมันได้คลายตัวหลังจากการซ้อมนะครับสำหรับการซ้อม interval training ทั้ง 2 รูปแบบที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ จริงๆเพื่อนๆเนี่ยอาจจะลองดู heart rate ของตัวเองก็ได้นะครับ อยากให้มันอยู่ในโซน 5 ตอนที่เราซ้อม interval นะ อยากให้มันอยู่ในสักโซน 5 อันนี้จะดีมากนะครับ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อปอดแล้วก็หัวใจของเรา ต่อมานะครับ รูปแบบที่ 3 นะครับ นั่นก็คือการซ้อม Tempo Run นะครับ การซ้อม Tempo Run เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยเพิ่มความทนทานของเราในการทนต่อกรดแลคติกที่มันออกมาจากการใช้งานกล้ามเนื้อของเรา วิธีการนี้เนี่ยการซ้อม Tempo Run คือการทน มันคือการฝึกความอดทนโดยเฉพาะนะ ทนในการที่เราต้องวิ่งในความเร็วที่มากกว่าปกติอ่ะ นะก็เริ่มต้นง่ายๆครับเพื่อนๆโดยการวิ่ง easy ก่อนนะครับวิ่งจ็อกกิ้งนะเพื่อเป็นการ warm up ร่างกายสัก 10 นาทีนะครับแล้วก็เข้าโหมด Tempo Run นะครับวิ่ง Tempo เนี่ยถ้าเป็นผมนะผมตั้งเป้าไว้ 10 กิโลเมตรอยู่ที่ 50 นาทีใช่ไหมครับเพราะนั้น Tempo Run เนี่ยผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณ pace 5.3 นะครับวิ่งอยู่ 5.3 แล้วก็จะวิ่งที่ประมาณ 20 นาที วิ่งที่ 20 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทุกๆ สัปดาห์ที่มีการซ้อม Tempo Run เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มนาทีเข้าไปเรื่อยๆ แต่ยังคง pace เดิมนะ คือ pace 5.3 ในอาทิตย์นี้วิ่ง 20 ใช่ไหมครับเพื่อนๆ อาทิตย์หน้าก็จะวิ่ง 25 ถัดไปก็จะวิ่ง 30 นาที 40 นาทีค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะ 35 นาที 40 นาทีไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ที่ pace 5.3 อันเนี้ยมันคือเพิ่มความทนทานในการใช้พลังงานใช้กล้ามเนื้อในขณะที่เราต้องวิ่งอยู่ที่ pace 5.30 และหลังจากจบการวิ่ง tempo ก็ให้ cool down อยู่ที่ 10 นาทีเหมือนเดิม jogging easy เบาๆ 10 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดูจาก heart rate ประกอบนะฮะ การวิ่ง tempo run เนี่ยคือการที่เราแช่ heart rate อยู่ที่ประมาณโซน 4 เราไม่ขึ้นโซน 5 นะครับเพื่อนๆ จะอยู่ที่โซน 4 ซึ่งในโซน 4 เนี่ยร่างกายมันจะเริ่มสร้างกรดแลคติกขึ้นมาแล้ว กรดแลคติกก็เป็นตัวที่กระตุ้นให้เราเกิดตะคริวนั่นแหละครับเพื่อนๆ เพราะนั้นเราต้องทนต่อการเกิดกรดแลคติกในร่างกายของเรา ยิ่งเราทนได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเป็นตะคริวมันก็น้อยลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ข้อสำคัญนะครับ อันนี้ฝากเพื่อนๆไว้เลยนะครับ ในการฝึกซ้อม interval หรือว่า tempo นะครับ ที่เราเรียกกันรวมๆนะครับ คือการซ้อม speed workout นั่นแหละ ควรจะซ้อมอย่างน้อยเนี่ยแค่เพียง 1 ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอนะครับ interval สัก 1 ครั้ง แล้วก็ tempo สัก 1 ครั้ง รวมเป็น 2 ครั้งนะครับ โดยที่หลังจากที่เราซ้อม interval ไปแล้ว หรือซ้อม tempo ไปแล้วนะครับ ในวันถัดไปนะเพื่อนๆอาจจะซ้อม easy jogging เบาๆ หรือว่าพักไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนได้พักฟื้นนะครับ แล้วให้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่อยากเพิ่มความเร็ว อยากสร้างสถิติของตัวเองในปี 2022 นี้ อย่าลืมนำ 3 รูปแบบการฝึกวิ่งที่ผมแนะนำไปไปลองปรับใช้ดูนะครับ ใครมีคำถามอะไรอยากคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการฝึกซ้อมแบบนี้ก็มาคุยกันได้นะครับ จะทักเข้ามาใน inbox ของเพจวิ่งไหนกันปั่นไหนดีก็ได้ เดี๋ยวผมจะคอยมาตอบให้ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ